โครงการเดอะเบสท์ สี่ ขามทะเลสอที่สุดของบ้านที่มีสังคมส่วนตัว ที่จะทำให้ทุกๆวันของคุณที่อยู่บ้านนั้น คือวันแห่งการพักผ่อน
สวัสดีค่ะ มาพบกับเซลตาลอีกแล้วนะคะ กับรายการสิรารมย์พาทัวร์ค่ะ วันนี้นะคะตาลจะพามาชมแบบบ้าน Tropical Modern Style ที่มีความเรียบหรูดูแพงแล้วก็มีสไตล์ค่ะ และที่นี่คือโครงการ The Best สี่ by สิรารมย์จังหวัดนครราชสีมา กับพื้นที่ สิบเจ็ด ไร่ค่ะ ซึ่งโครงการนี้นะคะมีทั้งหมด แปดสิบห้า ยูนิตด้วยกันค่ะ มีทั้งหมด สี่ แบบนะคะ เป็นบ้านเดี่ยวชั้นเดียว และบ้าน สอง ชั้น บ้านแฝดและอาคารพาณิชย์ค่ะ และแบบบ้านที่ตาลจะพามาชมในวันนี้นะคะ จะเป็นแบบบ้านสิริวิมลค่ะ เป็นบ้านเดี่ยวชั้นเดียวนะคะ
ใกล้สิ่งอำนวยความสะดวก ตลาดเซฟวันนครราชสีมา โรงเรียนราชสีมาวิทยาลัย โรงพยาบาลเทพรัตน์นครราชสีมา ใกล้มอเตอร์เวย์ เอ็ม หก เชื่อมต่อทุกเส้นทางไปเลยค่ะ
และระบบรักษาความปลอดภัยนะคะ จะมีพี่รปภตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ และการเข้าออกของลูกค้านะคะ เราจะอ่านด้วยทะเบียนรถยนต์ที่เรียกว่า แอล พี อาร์ ค่ะ และเพิ่มระดับความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะคะ ทางโครงการได้ติดกล้อง ซี ซี ที วี รอบโครงการด้วยกันเลยค่ะ และส่วนตรงนี้นะคะจะเป็นส่วนของส่วนกลางค่ะ ที่อยู่ทางด้านหน้าโครงการเลย ก็จะเป็นพื้นที่สีเขียวเอาไว้ให้ลูกค้าพักผ่อนหย่อนใจยามช่วงเย็นก็ได้นะคะ และนี่คือแบบบ้านสิริวิมลฟังก์ชัน สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำ สอง ที่จอดรถ เข้าไปชมกันเลยค่ะ ของเรานะคะสามารถจอดรถได้ สอง คันเลยค่ะ ใหญ่มากเลยค่ะ ในตัวบ้านนะคะ ฟังก์ชันพิเศษของแบบบ้านสิริวิมลก็จะมีที่พักอยู่หน้าบ้านนะคะ ที่นั่ง แล้วก็จะเอาไว้นั่งจิบกาแฟยามเช้า หรือว่าก่อนไปทำงานก็ใส่รองเท้าตรงนี้ก็ได้นะคะ ตรงนี้เนี่ยจะทำให้โปร่งโล่งสบายรับลมได้ดีเลยค่ะ และอีกหนึ่งของแถมนะคะ ทางโครงการได้จัดสวนแล้วก็ปูหญ้าให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วค่ะ จะได้พื้นที่สีเขียวสบายตาแบบนี้เลย ก่อนจะเข้าไปในตัวบ้านนะคะ เราจะเจอในส่วนของบานประตูสไลด์นะคะ จะเป็นกระจกสีเขียวตัดแสงนะคะ แล้วก็ตัดด้วยอลูมิเนียมสีดำค่ะ และของแถมของเรานะคะ ก็จะมี digital door lock ให้ด้วยค่ะ เมื่อเข้ามาแล้วนะคะ จะสัมผัสจุดแรกเลยค่ะ ก็คือ living area นะคะ จะมีความสูงนะคะ ถึงโดยประมาณ สองจุดแปด เมตรเลยค่ะ living area นะคะ เป็นมุมที่ครอบครัวนะคะ สามารถที่จะมาไว้ดูหนัง ฟังเพลง หรือว่าเอาไว้ปาร์ตี้ร่วมกันได้ก็ดูอบอุ่นเลยค่ะ และถัดมาจากโซน living area นะคะ จะเป็น dining area ค่ะ ซึ่งทางโครงการนะคะ ได้จัดโต๊ะที่นั่งนะคะ ไว้สูงสุดอยู่ที่ สี่ ท่านเลยค่ะ โซนถัดไปนะคะจะเป็น Kitchen Area ค่ะ ทางโครงการได้ทำประตูกระจกนะคะ กั้นเพื่อไม่ให้มีกลิ่นเข้าไปรบกวนภายในบ้านเดี๋ยวเชิญเข้าไปชมข้างในได้เลยค่ะ และโซน Kitchen Area นะคะ ทางโครงการได้ทำเคาน์เตอร์ซิงค์ล้างจานไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ มีอ่างหลุมสองหลุมด้วยกัน แล้วก็มีเคาน์เตอร์ครัวสองฝั่งเลยนะคะ แล้วก็built-in ให้ทั้งหมดเรียบร้อยเลยค่ะ ออกมาจาก Kitchen Area นะคะ ทางโครงการได้มีถังดักไขมันไว้ให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ได้ต่ออาน้ำดี แล้วก็มีปลั๊กไว้เป็นโซนซักล้างให้เรียบร้อยเลยค่ะ จะสังเกตได้ว่าโซนข้างหลังบ้านนะคะ ยังมีพื้นที่เหลือเลยนะคะ หลังโอนกรรมสิทธิ์นะคะ คุณลูกค้าสามารถที่จะต่อเติมเฉลียงเป็นครัวไทยข้างนอกก็ได้เหมือนกันเลยค่ะ และพิเศษด้วยอุปกรณ์มาตรฐานของทางโครงการนะคะ ได้แถมถังน้ำแล้วก็ปั๊มน้ำให้ด้วยค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะจะเป็นพื้นที่ใช้สอย หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ตารางเมตรค่ะ มาดูห้องเล็กกันนะคะ ห้องนี้เนี่ยเราจะตกแต่งเป็นสไตล์มินิมอลนะคะขาวๆครีมๆค่ะ ซึ่งจะสามารถวางเตียงได้ประมาณ สามถึงห้า ฟุตได้เลยนะคะ ที่สำคัญเลยนะคะ ห้องนี้เนี่ยจะเป็นห้องที่ติดกับด้านหลังบ้านนะคะ จะมีหน้าต่างขนาดใหญ่นะคะ ไว้รองรับหรือว่าไว้รับแสงแดดยามบ่ายด้วยค่ะ และมุมนี้นะคะสามารถให้เด็กๆอะค่ะทำการบ้านหรือว่าไว้ เป็นมุมอ่านหนังสือและถ้าบ้านไหนนะคะมีเด็กๆมุมนี้เนี่ยก็จะเป็นมุมที่เอาไว้ทำการบ้านหรืออ่านหนังสือก็ได้นะคะหรือปรับเปลี่ยนเป็นห้องทำงานของผู้ใหญ่ก็ได้ค่ะก็จะมีความส่วนตัวมากยิ่งขึ้นเลยค่ะสำหรับห้องนี้ และส่วนตรงนี้นะคะจะเป็นตู้แล้วก็ของตกแต่งเนี่ยที่จะเป็นเฟอร์นิเจอร์ของคอนเซ็ปต์ค่ะ ก่อนจะไปห้องนอนที่สองนะคะเราจะมีห้องน้ำกลางไว้เป็นส่วนกลางนะคะที่จะให้แขกนะคะหรือว่าห้องนอนสองห้องได้เข้าค่ะเข้ามาชมได้เลย ห้องน้ำส่วนกลางนะคะเราจะแยกเป็นโซน wet and โซน dry นะคะแล้วก็จะมีกระจก temper กั้นไว้ให้แบบนี้นะคะสุขภัณฑ์ของเราจะใช้เป็นโมเกนค่ะและพอออกมาจากห้องน้ำนะคะจะเจอห้องเล็กอีกห้องหนึ่งนะคะห้องนี้เนี่ยจะเป็นห้องที่ติดอยู่หน้าสวนของบ้านนะคะและทางโครงการนะคะได้ตกแต่งห้องนี้เนี่ยเป็นโทนอุ่นๆนะคะเหมาะกับสาวๆที่รักความสงบหรือว่าต้องการที่จะเอาไว้พักผ่อนอย่างเต็มที่เลยโครงการเนี่ยได้มีผ้าม่านเป็นผ้าม่านทึบแล้วก็ผ้าม่านโปร่งให้ด้วยนะคะแล้วก็เตียงเนี่ยสามารถที่จะวาง สามถึงห้า ฟุตหรือจะปรับเปลี่ยนเป็น king size ก็ได้เหมือนกันนะคะและเราก็ทำการ built-in ตกแต่งชั้นวางทีวีให้แล้วก็จะมีชั้นวางของวางหนังสือแล้วก็ตู้เสื้อผ้าให้ด้วยค่ะ และที่แจ้งไปเบื้องต้นนะคะ ห้องนี้เนี่ยจะติดสวนหน้าบ้านนะคะ เอาไว้จิบกาแฟยามเช้า หรือว่าเอาไว้มองพื้นที่สีเขียวข้างหน้าบ้านก็ได้เหมือนกันค่ะ สดชื่น และห้องสุดท้ายของตัวบ้านนะคะ จะเป็น Master Bedroom ค่ะ จะมีฟังก์ชันอะไรกันบ้าง เข้ามาดูกันได้เลย เป็นยังไงคะห้อง Master Bedroom ห้องกว้างมากเลยใช่ไหมล่ะคะ ห้องเนี่ยจะสามารถที่จะวางขนาด King Size ได้เลยนะคะสำหรับที่นอน และตรงนี้เนี่ยก็สามารถที่จะวางชั้นวางของนะคะ หรือวางโคมไฟสวยๆแบบนี้ทั้งสองด้านก็ได้เหมือนกันค่ะ ตรงข้ามปลายเตียงนะคะ ทางโครงการได้ built-in แบบนี้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ และสามารถที่จะวางทีวี ห้าสิบห้า นิ้วได้เลยค่ะและมุมนี้นะคะทางโครงการได้จัด Walk-in Closet ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ มีโต๊ะเครื่องแป้งที่สวย ซ่อนไฟสำหรับคุณสาวๆที่อยู่ในห้องนี้ด้วยค่ะ และฟังก์ชันสุดท้ายของห้องนี้นะคะ จะเป็นห้องน้ำที่อยู่ในตัวค่ะ จะมีขนาดกว้างมากกว่าห้องที่อยู่ในส่วนกลางด้านนอกนะคะ แต่เหมือนกันตรงที่จะเป็นโซน wet และก็โซน dry ค่ะ มีกระจก temper ให้ และที่สำคัญนะคะ มี rain shower ให้ด้วยค่ะ และแบบบ้านที่สองนะคะ แบบบ้านสิริวิมลพัฒน์ค่ะตาลจะพาไปชมความแตกต่างกับสิริวิมลนะคะ ว่าจะเป็นแบบไหนมีอะไรแตกต่างกันบ้าง และพื้นที่ตรงนี้จะเป็นพื้นที่ใช้สอย หนึ่งร้อยสามสิบห้า ตารางเมตรค่ะ ตรงนี้นะคะเป็นจุดลงจอดรถค่ะ ซึ่งสามารถจอดรถได้สองคันนะคะ แต่สังเกตได้ว่าหลังนี้เนี่ยจะเป็นพื้นที่ค่อนข้างที่จะกว้าง คุณลูกค้าสามารถจอดได้เพิ่มอีกหนึ่งคันต่อเติมได้สบายๆเลยค่ะ อีกหนึ่งฟังก์ชันที่เพิ่มเติมมานะคะ ที่สิริวิมลไม่มี แต่สิริวิมลพัฒน์มีค่ะ ที่เก็บของด้านหน้าค่ะ จุดเด่นแรกเลยนะคะ จะเป็นห้องครัวค่ะ ซึ่งสิริวิมลนั้นจะเป็นห้องกระจกนะคะ ที่มีบานสไลด์สองบานนะคะ แต่ตรงนี้เนี่ยจะเป็นประตู พี วี ซี นะคะ ซึ่งจะเก็บ ในส่วนของกลิ่นแล้วก็เสียงได้ดีกว่าค่ะ และที่สำคัญนะคะ ห้องเนี่ยมีขนาดกว้างมากเลยค่ะ จะสังเกตได้ว่าโซนข้างหลังบ้านนะคะ ยังมีพื้นที่เหลือเลยนะคะ หลังโอนกรรมสิทธิ์นะคะ คุณลูกค้าสามารถที่จะต่อเติมเฉลียงเป็นครัวไทยข้างนอกก็ได้เหมือนกันเลยค่ะ และห้อง master นะคะ จะสังเกตได้ว่าห้องเนี่ยจะขนาดกว้างมากกว่ากับสิริวิมลเมื่อสักครู่นี้นะคะ แล้วก็จะอยู่โซนของด้านหน้า มีกระจกนะคะอยู่ประมาณสี่ด้าน แล้วก็จะรับแดดทั้งด้านหลังแล้วก็ด้านหน้า แล้วก็ไม่ได้ร้อนเลยนะคะคุณลูกค้า และสำหรับใครนะคะที่สนใจโครงการของตาลนะคะ เอกสารยื่นกู้ง่ายๆเลยค่ะ ถ้าเป็นในส่วนของพนักงานบริษัทนะคะ ก็จะมีสำเนาบัตรประชาชน สำเนาทะเบียนบ้านนะคะ สลิปเงินเดือนย้อนหลัง หก เดือน statement ย้อนหลัง หก เดือน และในส่วนของหนังสือรับรองเงินเดือนนะคะ ก็โดยจะประมาณนี้ถ้าเป็นหนังสือรับรองเงินเดือนแล้วก็หนังสือสวัสดิการนะคะ และสำหรับของพนักงานหรือว่าข้าราชการนะคะ เช่นกันเลยค่ะ มีสำเนาบัตรประชาชน ทะเบียนบ้าน แล้วก็มีหนังสือสมรสนะคะ ทะเบียนสมรส เอกสารสำคัญใบหย่าถ้ามีนะคะ ใบเปลี่ยนชื่อนามสกุลถ้ามี แล้วก็จะมีหนังสือรับรองเงินเดือนเหมือนกันสำหรับของข้าราชการนะคะ ก็จะมีโดยประมาณนี้ก็อาจจะมีตาคุดด้วย แล้วก็เป็นหนังสือกบขค่ะ และพิเศษนะคะสำหรับลูกค้าที่ชมคลิปนี้จองเพียง สองพันยี่สิบห้า บาทเท่านั้นค่ะ และยื่นกู้ได้เลยทันที โปรโมชั่นพิเศษของเดือนนี้เนี่ยจะเป็นราคาเริ่มต้น สองจุดสองหก ล้านบาทนะคะ ผ่อนต่ำล้านละ สามพันห้าร้อย บาทต่อเดือน และพิเศษเลยดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นาน สาม ปีด้วยกัน และรับของแถมส่วนลดมากกว่า เจ็ดแสน บาท และที่สำคัญนะคะ ต้อนรับการสมรสเท่าเทียม ถ้าหากคุณลูกค้าพาคู่รักมา รับเลยทันทีแหวนเพชรหนึ่งคู่ และฟรีค่าโอนและจดจำนองค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะที่ตาลพาไปชมแบบบ้าน Tropical Modern Style ทั้งสองแบบนี้สวยมากๆเลยแล้วใช่ไหมล่ะคะ พื้นที่ตรงนี้เนี่ยค่ะเป็นพื้นที่ที่มีศักยภาพที่ดี ใกล้ทำเลที่ดี ย่านนวนคร ย่านอุตสาหกรรม แหล่งชุมชน แล้วก็สถานที่ราชการด้วยค่ะ หากลูกค้าท่านใดสนใจสามารถแวะเข้าชมโครงการได้นะคะ ตั้งแต่ เก้านาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกา มีที่ปรึกษางานขายคอยให้คำแนะนำอยู่ค่ะ คลิปต่อไปสิรารมย์ออนทัวร์จะพาไปโครงการไหนนั้น ฝากติดตามไว้ด้วยนะคะ และสำหรับวันนี้ตาลขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย